เย็นวันหนึ่ง สองตายายออกไปตักน้ำอยู่ริมโขง ปกติทั้งสองไปตักน้ำมาใส่ตุ่มเป็นประจำทุกวันอยู่เสมอ และทันใดนั้นก็มีไข่ลอยมาติดโขดหินอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง ลักษณะไข่มีขนาดใหญ่มาก และมีสีเขียวสวยงาม ทั้งสองตายายเห็นดังนั้นก็พากันประหลาดใจ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพบเห็นไข่ลักษณะแบบนี้ ช่วงเวลานั้นกำลังจะมืดแล้ว ทั้งสองจึงรีบเก็บไข่ใบนั้นกลับไปไว้ที่บ้าน และดูแลไข่ใบนั้นเป็นอย่างดี อยู่มาไม่นาน ไข่ใบนั้นเหมือนกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีครีมนวล สีคล้ายกับผิวมนุษย์ เริ่มมีรอยแตกร้าว และทันใดนั้นก็มีเสียงเด็กร้องออกมาจากไข่ สองตายายเมื่อได้ยินดังนั้น จึงรีบเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่า ภายในไข่นั้นมีร่างของเด็กอยู่ และเด็กคนนั้นก็เป็นเด็กผู้หญิง หน้าตาน่ารักน่าชัง ผิวพรรณช่างดูสดสวย ผิดแปลกไปจากเด็กธรรมดาทั่วไป เมื่อทั้งสองได้เห็นเด็กคนนี้ ก็เกิดความรักความผูกพันเป็นอย่างมาก และตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ว่า แก้ว หลังจากนั้นเวลาล่วงผ่านไปเป็นปี แก้วเดินได้แล้ว แก้วชอบงูมาก แก้วเธอมีงูเป็นเพื่อน เวลาจะไปไหนมาไหน ก็มักจะมีงูเลื้อยตามเธอไปด้วย ผ่านมาหลายปี แก้วโตเป็นสาวแล้ว ใบหน้าและผิวพรรณของเธอก็ดูสวยสดเหมือนเดิม ตอนเป็นเด็กสวยแบบไหน ตอนโตขึ้นก็สวยแบบนั้น และอาจจะสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำ อยู่มาวันหนึ่ง ยายกับแก้วเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อที่จะไปตลาด นานหลายปีแล้วที่ยายไม่ได้ไปตลาด ระยะทางจากบ้านของยายไปตลาดประมาณ 5 กิโลเมตร และต้องเดินเท้าไป เพราะสมัยนั้นไม่มีรถเครื่อง และต้องออกจากบ้านประมาณเวลาบ่ายอ่อนๆ เพราะจะได้กลับมาถึงบ้านทันเวลาก่อนจะค่ำ ทั้งคู่เดินทางออกไป และใกล้จะถึงตลาดแล้ว เหลืออีกประมาณ1 กิโลเมตรกว่าๆก็จะถึงแล้ว แต่ในขณะนั้น ทั้งคู่กำลังเดินสวนทางกับชายหน้าแปลก มีอาการคล้ายกับคนเมา หน้าตาน่ากลัวมาก แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ชายหน้าแปลกคนนั้น เห็นใบหน้าอันสวยงามของแก้ว จึงอยากจะได้แก้วมาเป็นเมีย จึงลงมือทำร้ายยายของแก้วจนล้มลงและหมดสติไป แก้วพยายามช่วยยาย แต่ไม่อาจจะสู้แรงได้ ชายหน้าแปลกพยายามฉุดแก้ว แก้วไม่ยอมจึงขัดขืน ชายหน้าแปลกเห็นทีต้องใช้กำลังเข้าช่วย จึงต่อยไปที่ท้องหนึ่งครั้ง แก้วล้มลงกับพื้น หมดหนทางที่จะสู้ ชายหน้าแปลกกำลังจะฉุดอุ้มแก้วกลับไปที่พักกลางป่า แต่ทันใดนั้นก็มีงูยักษ์พุ่งออกมาข้างหลังของชายหน้าแปลก เพื่อหวังจะฉกไปที่ต้นขาของชายหน้าแปลก แต่ชายหน้าแปลกรู้ทัน เพราะไม่ใช่คนธรรมดา ชายหน้าแปลกหันหลังกลับมา และพูดกับงูยักษ์ว่า เจ้าไม่ควรมายุ่ง หลบไป นี่มันเรื่องของข้า หากเจ้าคิดจะสู้กับข้า ยังไงเจ้าก็ไม่สามารถทำอันตรายข้าได้หรอก ขณะนั้นชายหน้าแปลกอุ้มแก้วแล้วกำลังเดินต่อ งูยักษ์ตัวนั้นไม่ยอมหนี หวังจะช่วยแก้วให้ได้ จึงฉกเข้าที่ต้นขาของชายหน้าแปลก แต่ชายหน้าแปลกก็ไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย จึงเดินไปเรื่อยๆ งูยักษ์ตัวนั้นก็ฉกเข้าที่ต้นขาของชายหน้าแปลกอีกครั้ง และใช้ลำตัวพันรอบขาทั้งสองข้างของชายหน้าแปลก ขณะนั้นชายหน้าแปลกรู้สึกโมโหมาก จึงวางแก้วลงบนพื้นดินหวังจะต่อสู้กับงูยักษ์ที่พันขาของตนอยู่ งูยักษ์เห็นว่าชายหน้าแปลกวางแก้วลงแล้ว จึงใช้ลำตัวพันขึ้นมารัดแขนให้แนบสนิทชิดกับลำตัว เพื่อไม่ให้ชายหน้าแปลกสู้กับตนได้ ในขณะที่ทั้งสองกำลังใช้แรงสู้กันอยู่นั้น แก้วลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นงูยักษ์กำลังรัดสู้กับชายหน้าแปลกอยู่ และงูยักษ์เปล่งเสียงออกมาบอกให้แก้วรีบพยายามหลบไปให้เร็วที่สุด เพราะไม่รู้ว่าตนจะทนกำลังของชายหน้าแปลกนี้ได้นานแค่ไหน หลังจากนั้นแก้ววิ่งไปหายายและพายายหนีกลับไปที่บ้าน ในตอนที่งูยักษ์กับชายหน้าแปลกใช้กำลังต่อสู้กันนั้น ทั้งคู่เห็นภาพนิมิตเกิดขึ้น เมื่อครั้งในอดีตชาติที่แล้ว ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันแต่ต่างกันมารดา ซึ่งชายหน้าแปลกนั้นเคยเป็นพญาครุฑ ส่วนงูยักษ์นั้นเคยเป็นพญานาค แต่ทั้งคู่รักนางพญาคินีตนเดียวกัน นางพญาคินีตนนั้นคือแก้วในปัจจุบัน ซึ่งเธอเคยเป็นพญานาคมาก่อน และชาตินี้เธอเป็นมนุษย์ที่เกิดมาจากไข่ ผิดแปลกจากมนุษย์ทั่วไปอย่างไม่เคยมีมาก่อน มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณสวยงาม จนเป็นที่ต้องตาต้องใจของชายทั้งคู่ ที่เคยรักนางตนนี้มาก่อน จึงทำให้แม้จะเปลี่ยนชาติภพมานานเพียงใด ชายทั้งสองยังคงต่อสู้และเกิดศึกแย่งชิงนางแก้วขึ้นจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่ภาพนิมิตเลือนลางหายไป งูยักษ์กับชายหน้าแปลกใช้กำลังต่อสู้กันเป็นเวลานานหลายวัน ทำให้พละกำลังอ่อนแรงลง งูยักษ์ก็ค่อยๆคลายลำตัวออก และเลื้อยจากไป ส่วนแก้ว เมื่อถึงเวลา เธอจะกลายเป็นงูยักษ์อย่างเต็มตัว และเธอจะต้องกลับไปในสถานที่ที่เธอจากมา หากใครชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ